คลิปนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เล็กทำอ่อมเนื้อวัวใส่หัวปลีนะคะ อันนี้หัวปลีคือเล็กล้างน้ำแล้วก็แช่มะนาวไว้แล้วจะให้มันขาวๆไม่สีคล้ำๆแร่ๆเนาะ อันนี้คือล้างแช่แล้วแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำจ้า ปลีกล้วยวันนี้จากสวนคุณย่า อันนี้คือเนื้อวัวนะคะ เล็กหั่นเรียบร้อยแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็เราจะตั้งไฟให้เคี่ยวเนื้อวัวให้มันเปื่อยก่อน เพราะเนื้อวัวเราปกติก็จะหยาบเนาะ ก็ตำเครื่องโดยพริกแห้ง หอมแดง ใส่กะปิเกลือน้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลาค่ะ แล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวให้เนื้อเปื่อยก่อน ค่อยจะเอาปลีใส่ทีหลังนะคะ ปุดๆเลย น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะนำปลีกล้วยมาใส่ลงไปจ้า เทลงไปเลย ต่อไปก็เติมน้ำจ้า น้ำน้อยไป เดี๋ยวเอามาใส่อีกค่ะ เติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้ให้ตัวปลีกล้วยของเรามันสุกดีนะคะ แล้วก็จะมาชิมรสเพิ่มเติม <coughs> อีกครั้งนะว่านัวถูกปากถูกใจบ่ คันบ่แซ่บเราก็ปรุงเพิ่มเติมได้ แกงปลีกล้วยจะเพิ่มความเปรี้ยวโดยใส่มะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำท่วมพอดี ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ให้ปลีกล้วยสุกแล้วก็เปื่อย กลับมาดูอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็สิระหว่างนี้เล็กก็สิไปเก็บผักอีตู่มาใส่เด้อค่ะเด้อ อ่อมเนาะ อ่อมเนื้อวัวใส่ปลีกล้วย หลังจากที่เล็กไปเก็บผักอีตู่มาเด้อค่ะ ก็สิมาเปิดเบิ่งหม้อเฮาจ้า เป็นไง ปลีกล้วยเฮาสุกดีแล้วบ่ โอเค สุกแล้วนะคะเนี่ย ต่อไปชิมรสชาติเพิ่มเติมหยังบ่ นัวแล้วพี่น้อง ต่อไป คำว่าอ่อมมันก็ต้องใส่ข้าวคั่วเนาะ เล็กก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไป ช้อนหนึ่ง เพิ่มความหอมแล้วก็ความอ้วนตัวเข้มข้น ต่อไปก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า เป็นอันว่าอ่อมเนื้อใส่ปลีกล้วยของเล็กมื้อนี้แล้วละจ้า หอมข้าวคั่วมากเลย ปิดแก๊สได้จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตาก่อน มื้อนี้ผักอีตู่บ่หลาย หอมแฮง นี่จ้ะ อ่อมเนื้อวัวใส่ปลีกล้วยเด้อจ้า แล้วแล้วมื้อนี้คลิปนี้ เล็กก็ขอลากันไปก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาแนวเฮ็ดแซ่บๆ มาสู่เบิ่งสู่กินเด้อจ้า ใครชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เล็กด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ